คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ฝากให้กับ นักเรียนศาสนาหรือว่าคนที่มีความรู้ศาสนาทั้งหลาย อิบนุอับบาสเนี่ย ในตอนที่เขายังเป็นเด็กนะเป็นซอฮาบะห์รุ่นเล็กเป็นเด็กนะผมเคยไปเล่าให้กับนักเรียนที่โรงเรียน อะไรนะโรงเรียนของหลานผมที่ยะลานะนั่งเล่าให้นักเรียนฟังนะตอนที่ผมไปนั่งคุยกับเด็กที่นั่นนะพี่น้อง มีเด็กอยู่คนหนึ่งมาหาผมมาบอกว่าบอกอาจารย์อยากไปให้หน้าไปนั่งคุยกับน้องๆหน่อย นะแล้วก็มีพวกตอนนั้นกำลังนั่งคุยกับพวกผู้ใหญ่เขาก็ถามว่า แล้วก็มีอยู่กี่คน เด็กบอกว่ามีอยู่ 5-6 คน ผมบอกว่าได้เลยพรุ่งนี้ผมว่างไป 5-6 คนนะไปพูดคุยกับนักเรียนพอเวลาผมกลับบ้านไปเนี่ยนะก็มีรุ่นพี่ของเขาผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของเขานะโทรมาหาผมว่าบอกว่าอาจารย์เด็กมีแค่ 5-6 คนอาจารย์ไม่ต้องเสียเวลาไปก็ได้อะไรก็ได้บอกอ๋อผม คุยกับเด็กไปแล้ว แล้วก็คนที่จะพาผมไปเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วว่าจะไป น้องฮะการเผยแพร่ศาสนาเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกที่ว่าเราจะต้องมีคนฟังเป็นร้อยเป็นพันคนเป็นสิบเป็นร้อยคนนะฮะแต่การเผยแพร่เนี่ยเราได้คนที่ตั้งใจท่านนบีเนี่ยได้คนที่ตั้งใจ ที่นครมักกะฮ์แล้วท่านก็เผยแพร่แต่พอเราได้คนที่ตั้งใจในการที่อยากจะเรียนรู้เนี่ยเราไปเผยแพร่เราเอา Islam ไปให้เขา สุดท้ายเวลาผมไปสอนเนี่ยนะฮะมีเด็กเกือบ50คน มานั่งฟังกัน นะฮะจนเพื่อนผมเนี่ยเป็นอาจารย์สอนที่นั่นเนี่ยโทรมาหาผมบอกบาง ไปสอนอะไรกับเด็กหมออะไรกับเด็กเขาบอกอ๋อดีดีครับดี เขาบอกอ๋อดีครับดีครับนี่ปัญหาเลยไปนั่งสอนเด็กในมัสยิดดีนะฮะผมแค่อยากจะรู้เฉยๆว่าบางไปทางไหนไปอะไรยังไงก็ทำดีละ นะ ทีนี้อับดุลลอฮ์บินอับบาส เขาได้ศึกษากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนแรกเนี่ยเขาได้ไปศึกษากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเขาได้ชวนเพื่อนไปด้วย เพื่อนชาวอันซอรที่นครมะดีนะห์ชวนเขาไปนั่งเรียนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชาวอันซอรคนนี้ก็บอกว่าคุณจะไปเรียนทำไมในเมื่อในนครมะดีนะห์เนี่ยมีซอฮาบะห์รุ่นใหญ่อยู่เยอะ บูบักรก็มีอุมัรก็มีแล้วรุ่นใหญ่ๆเพียบเลยเราเนี่ยเป็นเด็กอายุยังไม่เกิน15เลย เราไปเรียนไปเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก นี่คือความคิดของชาวอันซอร คนหนึ่ง ที่คิดแค่ว่ามีอุลามะรุ่นใหญ่อยู่แล้ว เราทำอะไรไปเราก็ไม่มีค่าอะไรหรอกเขาก็ไม่ไปเรียน อับดุลลอฮ์บินอับบาสไม่ฟังใคร ไม่ฟังเพื่อนไปนั่งเรียนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งเขามีความรู้ จนกระทั่งท่านนบีเนี่ยเห็นความจริงใจในการเรียนรู้ของเขาเนี่ยได้บอกขอดุอาให้กับอับดุลลอฮ์บินอับบาสว่าอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมุตตะวีลโอ้อัลลอฮ์ขอให้อับดุลลอฮ์บินอับบาสคนเนี้ย มีความเข้าใจเรื่องศาสนา และขอให้อัลลอฮ์ตาลาเนี่ยได้สอนเขาให้เขาเนี่ยมีความรู้เรื่องวิชาตัฟซีร สุดท้ายพี่น้องอับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ยกลายเป็นอุลามะที่สอนตัฟซีรในนครมักกะฮ์ และกลายเป็นคนที่ไปเผยแพร่ Islam ที่เมืองตออิฟในตอนที่อุมัรบินคอตตอบเป็นคอลีฟะห์ อุมัรบินคอตตอบเนี่ยเป็นคนที่เป็นที่รู้กันว่าเวลาเขามีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะเรียกซอฮาบะห์มารวมกันรุ่นใหญ่แล้วที่มีความรู้นะเรียกมารวมกันแล้วก็ประชุมเรื่องปัญหานี้ว่าแก้ปัญหายังไงทุกครั้งที่อุมัรบินคอตตอบเรียกซอฮาบะห์มารวมจะเรียกอับดุลลอฮ์บินอับบาสเข้ามาด้วย ทีนี้ซอฮาบะห์รุ่นใหญ่ก็มองว่าเฮ้ยเด็กๆก็มีตั้งหลายคนทำไมเรียกว่าเป็นอับบาสเข้ามาคนเดียว นะก็บอกอุมัรว่าทำไมถึงเรียกเด็กคนนี้เข้ามาแล้วเข้ามาอุมัรก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็นอับบาสเข้ามาแล้วก็ถามต่อหน้าวงผู้ใหญ่เนี่ยว่า ในซูเราะห์อิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตฮ์ วะรออัยตันนาซยัดคุลูนะฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรอินนะฮูกานะตะวาบา แล้วก็ถามซอฮาบะห์ที่นั่งตรงนั้นเนี่ย ว่าคุณรู้อะไรจากอายะนี้จากซูเราะห์นี้ ทุกคนก็ต่างบอกว่า ชัยชนะมาถึง Islam แล้วแล้วอัลลอฮ์ก็สั่งให้พวกเราสรรเสริญอัลลอฮ์สั่งให้เราเนี่ยทำนู่นทำนี่สั่งให้เราบอกนู่นบอกนี่ต่างๆพอเวลาอุมัรอิบนุค็อฏฏอบเห็นคนนู้นคนนี้ตอบอย่างนั้นหันไปหาอิบนุอับบาสถามว่าคุณรู้อะไรบ้าง อิบนุอับบาสบอกว่ามันคือการเสียชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือความเข้าใจของอิบนุอับบาสที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาให้ว่าวะอัลลิมฮุตตะวีลขอให้เขาได้มีความเข้าใจในวิชาตัฟซีรและอุมัรก็บอกกับซอฮาบะห์รุ่นใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นว่า อันเนี้ย คือการตัฟซีรอายะห์ที่แท้จริง คือเป้าหมายของการประทานซูเราะห์นี้มาและซูเราะห์นี้คือซูเราะห์สุดท้ายถูกประทานลงมาจากอัลกุรอานเต็มๆซูเราะห์ อับดุลลอฮ์บินอับบาสเข้าใจเลยว่าซูเราะห์นี้กำลังหมายถึงว่าท่านนบีจะเสียชีวิต เพราะในเมื่อ ชัยชนะได้มาถึงแล้วเนี่ยและอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีว่า อิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตฮ์วะรออัยตันนาซยัดคุลูนะฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิร ฟะซับบิฮ พออัลลอฮ์สั่งท่านนบีว่าให้ สดุดีอัลลอฮ์ให้มากๆกล่าวตัสบีฮ์ต่ออัลลอฮ์ให้มากๆและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆอินนะฮูกานะตะวาบา ในเมื่ออัลลอฮ์สั่งท่านนบีให้สรรเสริญแล้วให้การอิสติฆฟาร์แล้วแสดงว่าท่านนบีเนี่ยกำลังหมดอามานะห์แล้วท่านนบีกำลังจะไปแล้วเพราะฉะนั้นซูเราะห์นี่หมายถึงกำลังจะบอกให้เรารู้ว่ามันคืออาญัลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันคือการเสียชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาในเวลาอันใกล้ และด้วยกับความเพียรพยายามของท่านอับบาสที่ไม่ได้มองว่าวันนี้จะมีโต๊ะครูรุ่นใหญ่จะขนาดไหนจะมีอาจารย์อามีนเหมเสริมจะมีอาจารย์เวดินฮัสซันอยู่จะมีใครอยู่ก็ตาม เราต้องเป็นคนหนึ่งที่มีหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนา ถ้าเรามีความรู้มาไม่ว่าเราจะอายุแค่ไหนก็ตามไม่ว่าเราเพิ่งจะจบมากี่ปีก็ตาม ไม่ต้องเวทีใหญ่พี่น้อง ตั้งเวทีในบ้านนั่นแหละสอนลูกสอนหลานแล้วก็ไลฟ์ผ่าน Facebook ไปอัพลง YouTube ไป เรามีความรู้เอามาสอนอย่าให้ความรู้ของเราเนี่ยมันไปจมอยู่กับแค่การใช้ภาษา แต่ให้ความรู้ของเราเนี่ยมันไปหาคนที่ต้องเอาความรู้ของเราไปพี่น้องฮะ ถ้าหากว่าคนที่มีความรู้จบนอกมาเนี่ย ผมขอแค่คนละหะดีษต่อสัปดาห์ พี่น้องถามว่าโหทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องไปดูที่อียิปต์นะ คนที่เรียนนอกอยู่นะ 2,000 ถึง 3,000 คน 2-3,000 คนนะฮะพี่น้องแล้วก็จบมาปีๆนึงนะจากทั่วโลกไม่รู้กี่ร้อยคน นะ ขอแค่มาสอนอาทิตย์ละหะดีษอาทิตย์ละบท ทุกคนนะมาสอน โดยที่มองว่ามันคืออามานะของเรา ไม่ต้องมองว่าคนฟังไม่ฟังไม่ต้องมองว่าคนจะรับไม่รับ แต่มองว่ามันคือหน้าที่ของเรา เหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเผยแพร่เนี่ย และคิดเสมอว่ามีนบีที่มีคนตามแค่2คน มีนบีที่ไม่มีคนตามเลย มีนบีที่ภรรยาก็ปฏิเสธ นะที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในซูเราะห์ตะฮรีม ภรรยาของนบีนะนบีนูฮ์และก็นบีลูต ภรรยาไม่ศรัทธา แถมภรรยายังเป็นคนไปบอก คนอื่นอีกนะ บอกคนอื่นในเรื่องที่ไม่ดีอีก แต่เราเนี่ยนะพี่น้อง วันนี้เรากลับมามีความรู้กลับมาแต่ถ้าว่าเราไม่เอาความรู้ของเรามาใช้เนี่ยนะถามว่า มันใช่ตรงกับยุทธศาสตร์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมมันตรงกับแนวทางท่านนบีไหมที่ท่านนบีได้ ให้มีการเผยแพร่ศาสนาถึงแม้ว่าคนจะน้อยก็ตามและท่านนบีก็ไม่เคยหยุดยั้ง